ฮัลโหลวันนี้ หาอะไรนะแม่หาแมงกอกเหรอ มันเป็นยังไงแมงกอกแมงที่เหลืองๆขี้เหลืองๆอะนะ
ต้องไปไปซุปไปแกงนะคะเด้อหน่อไม้ซุปหน่อไม้แกง
มีอะไรอ่ะ มีอะไรให้กินไหม ดูดิ หาแม่กินอะไรอ่ะแม่ เดินเข้าไปข้างในดิ มีหมา
ถ้าเก็บ
หมาล่าด้วย หาอะไรกินนะ ตากินอะไร เอาอะไรเอาอะไร บอกให้ไฟทาเดิน ดูไฟก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะ โอ้ยหมูป่าน่ะ ซื้อนี่ไปกินได้ไหมหมูป่า ไข่ไข่นกไข่สโตสโต หกคู่หวกหวก มีหมูป่าด้วยฮะ ปลาแม่ปลาน่ะแม่ ปอบ ตัวเริ่มเลย เห็ดเผาะเหรอหวก สวยดีจังเห็ดเผาะ ไม่ซื้อไปแกงอ่ะเห็ดเผาะอ่ะ
แต่ว่าย้อนแท้เด้อ
มันก็มีงานปลอมหรอกเนี่ย
ปลาเนื้ออ่อนด้วยนะ
บ่แม่นบางเทื่อนี่มันปาน
สบายแล้ว
อีหยังก็ปลาสวายน้อยแม่ลูก
โอ้ยไปย้อนอันนั้นร้อยแปดสิบโลนึง
อะไรย่ายละย่านย่านไปถือสวายน้อยว่าเป็นหยังดอก
เอาปรากฏ
โอ้จ้านี่ไปย้อนอันนี้
จ้าจ้า
เนื้อปลาเนื้ออ่อนเงินไหน
อันนี้ปลาข้าง
มันได้ถุงปานแล้ว
นี่บอก
จ้าร้อย
ปลาปลาข้างอันนี้ปลายังนี่
ขายปลา จะซื้อไปกินบ้านเหรอ
ก็นั่นนี่ปลานี่
ฮะ
ปลานี้ไปกินบ้าน
ไม่นึกว่าจะกินอยู่นี่
อะไร
ไป เดิน แม่ซื้อปลา
มันมัน
เห็ดในนี้ของป่า
กินนี่ลามันแห้งไอ้เขื่อนมันถือก
ตลาดคนเยอะดีอ่ะ แม่แม่จะกินเลย
งามสินะซ้อมเนี่ยฮอดบ้านสิบ่เหลือต้องคุ้ม
เห็ดเผาะเยอะอ่ะพ่อมีเห็ดเผาะเยอะอะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะ
เยอะแล้วมาก
หน้ามัน
ฝนมันตก
หน้าปีละครั้ง ตาเดิน
ตายตาย
ตากินอะไรตา ตากินอะไร เด้มันเนี่ย ห้องน้ำเหรอ
ในห้องน้ำ
รอตานะ เดี๋ยวซื้อไปไปซื้อกินเป็นรถนะ
ตาดี
ดอกบัว แม่มีเห็ดเพาะไหมไปแกงอะเห็ดเพาะ
เห็ดเพาะไปยัง อยากจะเป็นแข็ง อะไร เห็ดเพาะ
เห็ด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 
อะไรไปก็มัก
ติบข้าวน่ารักดีอะ นี่เด้นี่ดิอันนี้นี่เขาฮิตนะที่บ้านกินไหม
สมไข่ปลาครับ
ส้ม
ร้อยยี่
ส้มปลา
อะไรนะ
แต่ของดิบอ่ะ
ไอ้ละตาไฟ
ยังตาห้องน้ำอยู่
ค่ะ
เอาก็รอดี จะเดินไปด้วยเนี่ย
เดินแล้วก็
ถ่ายไหมล่ะ
ห้าบาทเดินอ้อมไปไหม
นายเอาแมงไปกินน่ะ
เฮ็ดพอจ้าแม่แม่อ่อนเลยจ้านี่ล่างนะจ้า
บอกเอาไป บอกเอาเมง
อ่อนนี่บอกค่ะนี่
บอกเอาแมงไหม
ค่ะละร้อยเลย
ถาดละร้อยจ้า
กินแมง
แม่เป้
จะกินแมงเหรอ
แมงอะไรอ่ะ
ห้าสิบบาท
อันนี้ครัวระบอกค่ะ
นี่ถั่วอันนี้จากข้างหลังนี่ถั่ว
อ๋อเนี่ยใส่
กองเท่าไหร่
ถั่วจ้า
ห้าสิบ
ขวดละห้าสิบ
ไม่กินเหรอเห็ดเพเห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพะ
สามตอน โอ้
กูเดินสามรอบแล้วหมูป่านะ เอาหวกมา <laughs> ไปกินหวกมาไหมแม่ซื้อหกหวกหวกไปกิน
บอลไปอยู่แบงโคดิ แข็ง
หาอะไรไปกินบนรถหน่อย
ถือเนี่ย
ไข่ปิ้งไหมคะ
ไข่ปิ้งได้เอาไหม
ดี
เท่าไหร่คะบาทค่ะอะไรสิบบาท
ยี่สิบ
ดี
ยี่
มันมีหลอกสิบบาททุกวันเลยนะ
สองไม้ เดี๋ยวตาไปหาตาตามา
เด้เดินไปหาตาได้ค่ะ กินไข่ปิ้งก็ได้แต่รถอ่ะ ลอยแก้วดีเนาะ ลอยแก้ว <laughs> วันนี้แบบเอาไปลงแกงเลยนะเนี่ย
ตาลอยแก้ว แค่แกงหน่อไม้เอาไปเลย
ดีอ่ะ
ได้ถามพ่อ
ส่วนมากก็ขายเหมือนกันมีแกงขี้เหล็กยี่สิบ จอง มีหนังวัวหนังหมูด้วยอ่ะ แกงลงแกงเลย
ยังดีจ้าเครื่องแกงมาค่ะ
เห็ดเห็ดเห็ดเด็กแกง หน่อไม้เยอะเนาะ ส้มปลา ดูส้มไข่ได้ไหม ไม่รู้ว่าที่บ้านกินไหมอ่ะ หมูป่าดีอะ ไส้ตัน Fai เห็นอะไรนั่นลอยแก้ว โอ้ทำทำไมน้องวัวเยอะจังเลยอ่ะ คนงานน้องวัว
แมงแคงบ่คะ แมงแคง
ไปทำอะไรอะแมงขวดกินเหรอ
ใบเอียง
ตลาดตลาด ดูน้องอุ้มหมานะ เอ้แม่แม่พ่ออยากกินข้าวกี
แป๊บนึงค่ะพี่กำลังกลับแล้วค่ะน่าจะอีกประมาณ
อยากได้เบอร์รี่นี่แหละ สักไม้หนึ่งก็พอแล้ว ไปกินเบอร์รี่
อ๋อเดี๋ยวหนูว่าสักพักหนูจะโทรหาหาแกอยู่
กับไข่
หนูว่าจะบอกให้แกต้มไข่ร้อนเอาไว้
ไปไหนล่ะ เอาน้ำเอาน้ำด้วยไหมแม่ไปไหนอ่ะ
กินแล้ว
พ่อน้ำไหม แม่เอาน้ำไหมเอาไหมตาเอาน้ำไหม มีใบบัวโบกมีมะพร้าวลำไยโอเลี้ยงชามะนาว
เอาใส่น้ำ ใส่ ใบบัวบกเอาใบบัวบก
ใส่แก้ว ฮะ เอาชามะนาวเหรอ ชามะนาวหรือ ลำไยหรือโอเลี้ยง อืมโอเลี้ยงเอาอะไร เอาโอเลี้ยงเลย
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
เอาเลี้ยง <laughs> เอาโอเลี้ยง แล้วก็เอาชามะนาว พ่ออะไรไหม
อ๋อเอา
ตาโอเลี้ยง
พ่อไม่เอา
เดี๋ยวกินน้ำ
น้ำอะไร
ใส่นมไหมใส่นมไหม
เอาน้ำลำไย
ใส่มะใส่นมมะ ใส่นม <laughs> เออไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นคนเยอะมากนะ ตลาดตลาด